เบื่องานก็ไม่เคยมีคิดงานก็ไม่ออกอยากไปปานบุรีจังเบื่อเบื่อบายบายงั้นลองนี่อาราบัสโคโคนัทกาแฟลันลาไม่เอาอ่ะไม่อยากลองเบื่องั้นหักตังอาราบัสโคโคนัทกาแฟเอสเปรสโซผสมน้ำมะพร้าวแท้ลันลากาแฟที่จะทำให้ทั้งบ่ายของคุณต่อจากนี้มีแต่ความสดชื่นลันลา ดืออาลาบัสโคโคนัทโบ๊ะแม่ไหนๆก็ล้นลาขึ้นได้แม่ขับรถไงเพื่อเนี่ยอะไรพี่โอ้โหรถทนบอกไม่ได้ตั้งใจอ่ะเออผมไม่ได้ตั้งใจพี่ก็ผมเป็นอย่างเงี้ยรถมันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วมึงดึงหน้าบูดใส่กูุฎิไหมผมดึงหน้าบูดที่ไหนหน้าผมเป็นอย่างงี้พี่บูดไหนมาเนี่ยไม่ได้ฉีดพี่หน้าเป็นงี้จริงแต่พี่อย่าทำอะไรผมเลยพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่อย่าทำอะไรผมเลยพี่อารมณ์บูดหนักไม่ไหวบูดบูดบายบายแบบนี้อ่ะงั้นลองนี่อาลาบัสโคโคนัทกาแฟลันลา เข้มเต็มรสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ลาลาใหม่อาราบัสโคโกนัทกาแฟลาลาซักผ้ามาตั้งแต่เช้าเรื่องซักผ้าก็ไม่มีหน้าก็อมตางเก่งติดจังเลยไม่รู้ว่าพระรามห้าเลยมันลุกไปทำไมตั้งหนาเนีย บอร์เบอร์บายบายแบบนี้ถ้าได้กาแฟเด็ดๆมาช่วยให้สดชื่นได้ก็น่าจะดีอ่ะงั้นจัดไปาบัสโคโกนัทกาแฟลันลอาาบัสโคโกนัทกาแฟเอสเปรสโซผสมน้ำมะพร้าวแท้ลันลาอ้โหบัสบใหม่โกโคนัทกาแฟลันลพา